สวัสดีครับ พบกับร้านจำหน่ายผ้าคลุมรถนะครับ ผ้าคลุมรถของเราเป็นผ้าเนื้อดีนะครับ เหนียวทน อายุการใช้งานนาน ตัวเนื้อผ้ากันน้ำนะครับ กันน้ำกันฝุ่นกันแสง ยู วี ได้ดีนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะคลุมในร่มก็ได้ ในกลางแจ้งก็ได้นะครับ โดนแดดตัวเนื้อผ้าก็ไม่ละลายติดสีรถนะครับ เราจำหน่ายทุกรุ่นทุกไซส์นะครับ ตัวเนื้อผ้าจะเป็นผ้าชั้นเดียวนะครับ เคลือบด้วยโพลิเมอร์ ป้องกันแสงแดดแสง ยู วี อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นผ้าที่มีเส้นใยเหนียวทนครับ ตัวเนื้อผ้าสามารถดึงได้นะครับ ผ้าไม่หดเวลาโดนแดดนะครับ ดึงได้กระชากได้ครับ อายุการใช้งานนาน ตัวเนื้อผ้าก็นุ่มนะครับ ตัวผิวเนื้อผ้าจะมันวาวนะครับ โดนน้ำน้ำก็ไม่ค่อยเกาะนะครับ น้ำจะกิ้งไหล อายุการใช้งานนานนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจผ้าคลุมที่เหนียวเหนียวทนทนนะครับ ก็แนะนำเป็นผ้าตัวนี้ครับผม เราสามารถสั่งได้ทุกรุ่นทุกไซส์นะครับ อย่างเช่นรถลูกค้าบางท่านอาจจะไม่สามารถพับเสาอากาศได้ก็แจ้งเรามาได้ครับ เราก็จะเจาะเสาอากาศให้นะครับ หรือมีแหลกหลังคา มีแคลิบอยก็แจ้งเรามาได้นะครับ นี่ครับ คลุมก็จะสวยงามนะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาผ้าคลุมรถเหนียวเหนียวทนทนนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม เราจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ส่งแบบเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณครับ
สวยงามครับ